สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงวันพุธนะคะที่ 8 มกราคม จัดส่งให้วันนี้นะคะจะพร้อมจัดส่งให้วันนี้ได้เลย ส่งเป็นช่วงบ่าย ช่วงเช้านะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วทักแม่ค้ามาสักก่อนบ่ายโมงเนาะแม่ค้าจัดส่งเป็นรอบบ่ายสองนะคะ จะได้รีบแพ็คแล้วก็ส่งให้เลยนะคะ สั่งปุ๊บแพ็คปั๊บแล้วก็ส่งปุ๊บเลย ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ EMS ให้นะคะ แพ็คส่งให้ทั้งกระถางจ้ะ คลิปนี้เป็นไม้งานกระถาง 6 นิ้ว 5 นิ้วถึง 6 นิ้วนะคะ 5.5 ขึ้นไปถึง 6 แต่ส่วนมากจะเป็น 6 นะ ต้นไหนที่อยู่ 5 แม่ค้าจะแจ้งอีกทีนะ แต่เท่าที่ดูวันนี้ก็เป็น 6 สมดนะคะ ส่วนใหญ่เป็น 6 นิ้วหมดเลย ไปอัพขึ้น 9 ขึ้น 10 ได้เลยนะคะ ส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะสนใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้ 0805194988 จ้า เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะ เหมือนเดิมลูกค้านะคะ ยังอยู่ในโปรโมชั่นซื้อ 2 ส่งฟรีให้อยู่นะคะ ซื้อ 2 ต้นเลือกให้ได้ 2 ต้นแม่ค้าจัดส่งให้ฟรี ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางนะคะ ถ้าซื้อ 1 ต้นก็จะมีค่าส่งอยู่ที่ 60 บาทเนาะนะคะ ถ้า 2 ต้นขึ้นไปส่งให้ฟรีจ้ะ แล้วก็วันนี้มีไม้ค้ำบอนแถมให้นะเนี่ยมีไม้ค้ำบอนแถมให้นะคะ ใครรับไปก็แถม 1 กระถาง 1 กระถางให้ 1 อันนะคะ 1 กระถางให้ 1 อันแบบนี้นะคะ ความสูงความยาวลูกค้าไปตัดก้านโป่งเอานะคะ หรือจะรูดตรงนี้เอาก็ได้ รูดลงมานะคะ รูดลงมาจะเอาสูงเอาต่ำเสียดายก้านโป่งก็รูดตรงนี้ลงมาได้ เอาไว้ไปล้อมไปพันนะคะ ไว้ค้ำทรงค้ำใบเขานะคะ เป็นแบบล้อมเนาะ เราจะได้ไม่ต้องค้ำเดี่ยวทีละอัน มันใช้ค่อนข้างหลายอัน ไอ้พวกค้ำเดี่ยวทีละอันอันนั้นเขาไว้สำหรับประกวดนะคะ แต่ว่าถ้าเราล้อมอยู่บ้านเฉยๆไว้จัดทรงนะคะ ใช้ล้อมแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวก้านเขาก็จะชูขึ้นจัดทรงดีขึ้น เพราะเวลาไม้มันฟอร์มไม่สวยอะก้านมันอ้าออกมันแผ่ออกมันจะดูไม่สวยใช่ไหม แต่พอเราค้ำทรงปุ๊บใช้ไม้ค้ำบอนปุ๊บรูดขึ้นมาปุ๊บทรงใบเขาก็จะแบบห่อขึ้นมาดูสวยงามทันทีเลยนะคะ ก็มีแถมไปให้สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ถูกใจต้นไหนโทรได้เลย 0805194988 นะคะ ไลน์ก็แอดเบอร์นี้ละจ้ะ 0805194988 จ้ะนะคะ ใครมี Facebook อยู่แล้วสั่งทางเฟซได้ ใครมีไลน์พิมพ์สั่งทางไลน์ได้เลยนะคะ ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์ก็โทรหาแม่ค้าเบอร์นี้นะคะแม่ค้าคนเดียวคนเดิมนะคะ รับสายคนเดียวรับออเดอร์คนเดียว สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ใครมีไลน์เอาพิมพ์ไม่เป็นเขียนใส่กระดาษมาถ่ายรูปส่งได้นะคะ ไม่มีปากกาก็อัดเสียงบันทึกเสียงมาส่งคลิปเสียงทางไลน์ก็ได้นะคะ ได้ทุกช่องทาง แต่ขออย่างเดียวขอให้มีชื่อบอน ขอให้มีชื่อบอนสีที่ต้องการนะคะ ถ้าให้มานึกเอาว่าไอ้ต้นแดงๆเขียวๆขาวๆอย่างนี้ขออนุญาตไม่ช่วยนึกเด้อเพราะว่าเดี๋ยวเข้าใจไม่ตรงกันนะคะนะเสียเวลานิดเดียวจดชื่อที่ต้องการอย่าไปจำถ้าเราว่าความจำไม่ดีขี้ลืมอย่าไปจำลูกค้าจดนิดเดียวนะคะจดเอาไว้หรือบันทึกเสียงเอาไว้แล้วส่งมาได้เลยนะคะแม่ค้าจะได้จัดส่งแพ็คให้วันนี้ซื้อกับแม่ค้าง่ายมากแค่มีชื่อบอนแล้วก็แจ้งเลยว่าโอนหรือปลายทางแค่นั้นล่ะแม่ค้าก็สรุปยอดให้แล้วแจ้งรอบส่งให้ด้วยนะคะแล้วก็ของจะถึงตามวันและเวลาโดยประมาณนะคะคร่าวๆตามที่แม่ค้าแจ้งนะคะถ้าไม่ได้เกิดการอุบัติเหตุอะไรจากการขนส่งนะก็ถึงตามวันและเวลาที่แม่ค้ากำหนดนะคะเพราะว่าส่ง EMS เต็มที่ของมันถึง 1-2 วันไม่เกินนี้ก็ถึงแล้วนะคะแต่ถ้าลูกค้าทางภาคใต้จะถึงประมาณ 2-3 วันเนาะเพราะส่งจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะแม่ค้าก็อยู่ทางภาคเหนือนะคะก็จะใช้ประมาณมา3วันถ้าถึงภาคใต้นะแต่ถ้าละแวกใกล้เคียงกันนะคะกรุงเทพปริมณฑลใกล้ๆกันอย่างเงี้ยวันเดียวก็ถึงลูกค้านะจ๊ะ มาดูกันคลิปนี้มีอะไรบ้างนะคะเริ่มกันที่ต้นแรกเลยอันนี้มีชื่อว่านารินทิพย์นะคะไม้สวยๆหน้าสวยแบบนี้เลยนารินทิพย์ใครยังไม่มีเก็บได้เก็บนะอนาคตดีนะมันด่างมาทุกเฉดสีนะคะเอาไป150นารินทิพย์นะคะมี2ต้น150บาท ต่อมาทางด้านนี้มีชื่อว่าเหนือดวงนะคะเหนือดวงฟอร์มนี้ไซส์นี้เอาไป390นะ390บาทป้ายแดงป้ายเข้มมาแล้วทุกใบทั้ง2ต้นนะคะ390บาทด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าเศรษฐีพันล้านเศรษฐีพันล้านมีหน่อด้วยนะคะหน่อก็ด่างนะขออยู่ที่120บาทเศรษฐีพันล้านต้นใหญ่เอาหน่อไปด้วยนะคะส่งทั้งกระถางเลยอยู่ในกระถาง6นิ้วทั้งหมดจ้ะ ต้นนี้ชื่อไก่เศรษฐีนะไก่เศรษฐีเอาไป100ป่ะมีต้นเดียวนะคะ100บาท แล้วก็อันนี้เป็นเศรษฐีปีชวดด่างสวยมากปีชวดต้นนี้ขออยู่ที่250นะคะด่างฮาร์ปด่างฮาร์ปหน้าสวยจัดนะคะต้นใหญ่ใบใหม่ก็ด่างแน่นอนดูอนาคตนะคะเนี่ยสถิติฮาร์ปเกือบทุกใบนะคะต้นใหญ่ไปขึ้น9ขึ้น10ได้250บาทนะเศรษฐีปีชวดจ้ะ ทางด้านนี้ชื่อว่าเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะเหลืองศึกษาศาสตร์เอาไป120บาทมี2ต้น นะคะ120บาทมี2ต้น ซื้อ2ส่งฟรีนะลูกค้าซื้อต้นเดียวก็จะมีค่าส่งอยู่ที่60บาทนะคะลูกค้าเลือกให้ได้2ต้นจัดส่งให้วันนี้มีของแถมเป็นไม้ค้ำบอนแบบล้อมลวดเส้นเดียวให้ด้วยอันนี้เป็นพรนนทเขตนะคะมอน <laughs> ละลิ้นพันกันพรนนทเขตนะคะติดด่างๆแล้วบ้างแบบนี้นะคะเป็นไม้ใหม่นะ ต้นนี้ขอ150บาทนะคะ150บาทพรนนทเขตจ้ะ ด้านหลังนะคะอันนี้ดารานพรัตน์ นะคะดารานพรัตน์ขอ120นะต้นใหญ่ติดด่างมาแล้ว120บาทนะคะดารานพรัตน์ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะรัตนรุ่งเรืองเอาไป120เท่ากันนะคะมีต้นเดียวต้นใหญ่ด้วยติดด่างแล้วส่วนอันนี้มีชื่อว่าดวงใจพิสุทธิ์นะคะดวงใจพิสุทธิ์170บาท นะคะต้นเล็กๆกระถาง4นิ้วเขาก็ขายกัน150 170แล้วอันนี้ให้ไซส์กระถาง6นิ้วจ้ะเตรียมตั้งแม่ได้เลยนะคะเอาไป170บาทจ้ะ มาต่อที่ตรงนี้นะคะชื่อว่าอุทยานหลวงราชพฤกษ์ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะหน้าสวยมากนะแต่ฟอร์มนี้มีกระถางเดียวเนาะเอาไป250บาทนะคะบับเบิลบีนะคะบับเบิลบีฟอร์มใหญ่ฟอร์มโตแบบนี้เลยเอาไป300บาทแล้วก็พุทธคุณหน้านี้สวยนะหน้าเข้มแบบนี้เลยนะคะด่างสวยๆด่างแล้วทุกใบและหน้าเริ่มเปิดเข้มมาแล้วพุทธคุณกระถาง6นิ้วนะคะเอาไป500บาทนะคะมีกระถางเดียวตรงนี้เป็นเจ้าสาวจ้ะ150บาทว่างแค่2ต้นสุดท้ายป้ายแดงๆสวยๆแบบนี้เลยฟอร์มใหญ่ๆเจ้าสาวนะคะมี2ต้น150บาท ด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าขุมทองนะคะขุมทองเอาไป130บาทนะคะมี2ต้นหน้าแดงๆแล้วแบบนี้นะโตขึ้นเม็ดเขาก็จะกระจายแบ่งเป็นเม็ดไข่เม็ดมันนะคะใบจะขยายขึ้นนะคะ ต่อมาตรงนี้จ้ะมีชื่อว่าสีเลิกงามเอาไป130บาทนะคะมีต้นเดียวติดด่างมาทุกใบแล้วเริ่มกัดลายนะคะซื้อ2ส่งฟรีลูกค้าไม้มันล้นฟอร์มกระถาง6หมดแล้วนะคะราคาแค่100ต้นๆเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเป็นไม้แรไม้ใหม่นะคะก็ราคาก็จะแพงอยู่ใครที่เล่นบอนสีก็จะรู้ดีเนาะว่าต้นไหนเป็นราคาไหนราคามันเป็นไปตามหน้าไม้ลูกค้าและไซส์ขนาดอายุของไม้นะคะอายุของไม้บางต้นมันอยู่มานานและเริ่มสร้างหัวนะคะเริ่มไปตั้งแม่พันธุ์ได้แล้วนะคะก็เป็นไปตามอายุนะคะ ต่อมาทางด้านนี้ชื่อว่ามณีล้อมเพชรเป็นตัวแผลงนะคะเอาไป120บาทนะคะมี2ต้นใบหนามากนะก้านแข็งมากนะคะอันนี้มณีล้อมเพชรแผลง120บาท กิติมาศเจตจิรานะคะเอาไป170บาทนะคะมี1ต้นจ้ะ อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะมีติดด่างนะหน้าสวยนะถ้าใครชอบเอาไปได้เลยให้อยู่ที่ 130นะคะ130 บาทศิลาหุ้มทองนะคะต้นใหญ่ต้นใหญ่ ต่อมาทางด้านนี้เป็นโรสจ้ะโรสแผงนะคะโรสแผงโรสแผงขออยู่ที่150 บาทใบกลมๆมอกๆแบบนี้เลยมีต้นเดียว ด้านนี้เป็นพระรักษานะคะเอาไป150 บาทยิ่งโตยิ่งสวยจ้ะพระรักษานะคะเป็นทรงคอมแพคนะโตขึ้นสะโพกกว้างเลยพื้นใบยาวแล้วก็กระดูกก็จะขยายชัดเจนขึ้น อ่ะขยับมาตรงนี้จ้ะชื่อว่าปราสาทเพชรนะคะปราสาทเพชรเอาไป130 บาทมี2ต้นมี2ต้นติดป้ายมาแล้วนะคะ130 บาทเท่านั้น เขาขายกัน200อัพลูกค้ารับไปแล้วเอาไปขายต่อยังได้เลยนะคะเอาไป130 บาท2ต้นส่งฟรีนะคะซื้อ2ส่งฟรีไซส์กระถาง6นิ้วทั้งหมดเลยคลิปเนี้ยเท่าที่ดู6นิ้วทั้งหมดนะคะจัดส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้นะคะลดความช้ำของไม้ไม่ห่อตุ้มไม่ล้างรากไปถึงแกะเขาเอาน้ำรองก้นกระถางแล้วพักฟื้นเขาไว้ได้เลย1คืน2คืนเท่านั้นเขาก็จะเซตตัวตั้งปกติที่สำคัญไหมคะแถมไม้ค้ำบอนแบบล้อมให้ด้วยนะคะ มีไม้ค้ำบอนแบบล้อมติดไปให้ด้วยก็คือเอาไปช่วยประคองใบเขาก็จะเซตตัวตั้งขึ้นได้ไวขึ้นนะคะต้นนี้มีชื่อว่าฤาษีตาไฟนะคะฤาษีตาไฟเอาไปที่150 บาท ไม้ตัวนี้สวยจ้ะไม้ตัวนี้สวยนะคะตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วหาหน้าสวยๆเข้มๆแบบนี้หายากนะคะเอาไป1ต้นด้านหลังตรงนั้นชื่อว่าหงเพลิงนะคะหงเพลิงมี2ต้นนะคะกัดสีเต็มแม็กมาแล้วแบบนี้แหละเอาไป130 บาทนะคะมี2ต้น ทางด้านนี้ชื่อว่าเล็บมังกรนะคะเล็บมังกรหรือหนวดมังกรนี่แหละจำไม่ได้ใบยาวๆแบบนี้เลยติดด่างมาแล้วมี2ต้นนะคะเนี่ยเห็นไหมติดด่างมาแล้วยาวๆแบบนี้เลยเอาไปต้นละ โตนะสูงยาวด้วยนะเอาไป100 เดียวจบเรื่องมีแค่2ต้นนะคะและทางด้านนี้ด้านหลังนะอันนี้พลอยพัตตา พลอยพัตตานะคะฟอร์มสวยใบดกยิ่งโตยิ่งสวยพื้นเขาจะสีอ่อนลงลายกระดูกเขาจะเข้มขึ้นเห็นไหมอันนี้ใบใหม่ล่าสุดคืออันนี้เห็นปะ จะเริ่มสว่างขึ้นและลายกระดูกจะเข้มขึ้นพลอยพัตตานะคะอยู่ที่170 บาท ถัดมาตรงนี้ชื่อว่าคุ้มทรัพย์นะคะคุ้มทรัพย์ติดด่างๆเปิดๆแบบนี้เลยเอาไป120 บาทนะคะคุ้มทรัพย์นะด้านหลังตรงนี้เป็นเมืองนครชุมจ้ะติดเปิดๆด่างๆแบบนี้เช่นเดียวกันขอ120 บาท แล้วก็อันนี้นะคะชื่อว่านางมณีวาสนามีหน่อแล้วทั้ง2ต้น ติดด่างมาแล้วทั้งหมดนะคะหน้าสวยฟอร์มพุ่งนะไปอัพขึ้นไซส์8ไซส์9ได้เลยพุ่งแล้วนะคะ 120 บาทเช่นเดียวกัน แล้วก็มา2ต้นสุดท้ายตรงนี้นะคะ พรหมพิมานและอัปสรสวรรค์ ให้อยู่ที่100 บาทนะคะ พรหมพิมาน100 อัปสรสวรรค์100 ว่างแค่อย่างละ1แค่นี้เลย ไซส์ฟอร์มนี้นะคะ อัปสรจะเล็กกว่ารุ่นที่ขายไปหน่อยนะ แต่ก็มี2ต้นในกระถางเหมือนกัน รับไปได้เลยนะคะ แล้วก็พรหมพิมานก็100 เป็นหน้าประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ต้นละ100นะ ค่ะ เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้จะมีไม้ประมาณนี้จ้ะ เลือกดูเลือกชมกันได้เลยนะคะ ไม้หลักร้อยต้นๆเท่านั้น ซื้อ2ส่งฟรีนะสำหรับคลิปนี้โปรโมชั่นยังมีอยู่ แถมไม้ค้ำบอนให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวโปรโมชั่นคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็จะมาแจ้งอีกทีนะคะ รอบนี้ยังซื้อ2ส่งฟรีใครอยากเก็บได้เก็บเลยนะคะ เก็บได้เก็บเลย ช่วงนี้ไม้กำลังโตแบบ ไซส์ฟอร์มแบบว่ากำลังน่าเก็บอะน่าสะสมนะคะ ไม้กระถาง6นิ้วทั้งหมดเลยจ้ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะอ้อ ลืมขายของเลยสตาร์เกิลจีนะคะสตาร์เกิลจีมีจำหน่ายนะลูกค้าหน้านี้โรยเอาไว้ได้เลยใช้ได้เลยโรยไว้ได้เลยนะคะสตาร์เกิลจีนะคะซองละ45 บาทนะคะเอาไว้โรยกำจัดเพลี้ยมดและแมลงในดินหน้านี้ด้วยนะคะเพลี้ยเยอะนะคะเพลี้ยเยอะโรยเอาไว้เลยเชื่อไหมคะโรยป้องกันเอาไว้ได้เลยนะคะโรยตามหน้าดินไม่ต้องละลายน้ำนะซองละ45 บาทนะคะหรือว่าเจอไรแดงที่มันขึ้นมาเริ่มขึ้นมาตามกกแล้วมันเริ่มขึ้นที่กกต้นบอนแล้วนะเอาน้ำล้างลูดๆเขาลงมาที่ดินนะคะแล้วก็เอาตัวเนี้ยโรยไว้ได้เลยนะคะรับรองหายแน่นอนนะคะสตาร์เกิลจีซองละ45 บาทแล้วก็จะมียากันเชื้อราเนาะลืมหยิบมากันเชื้อราจะอยู่ที่ซองละ30 บาทนะคะ กันเชื้อราต้องผสมน้ำนะคะแล้วก็เอาไปรดนะคะมีวิธีการใช้ให้กับช้อนตวงให้ด้วยนะคะสำหรับกันเชื้อราก็สามารถสั่งซื้อได้นะสตาร์เกิลจี45 บาทกันเชื้อรา30 บาทจ้า เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้มีไม้ประมาณนี้จ้ะถูกใจต้นไหนโทรหากัน 0805194988 จ้ะซื้อ2ต้นส่งฟรีจ้า ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเช่นเคยจ้ะมีความสุขนะคะสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีค่ะเลี้ยงบอนสีเลี้ยงเพื่อความเพลิดเพลินเลี้ยงให้มันบันเทิงใจเลี้ยงแล้วอย่าไปเครียดนะลูกค้าไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปกะเกณฑ์ว่า ใบนี้ต้องสวยใบนี้ไม่สวยใบนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเครียดเลยนะคะเลี้ยงด้วยความเพลิดเพลินรู้จักเขารู้จักนิสัยลักษณะการเลี้ยงดูเขาเรียกว่าอะไรสภาพความเป็นอยู่ที่เขาชอบอะแค่นั้นแหละนะคะเจริญเติบโตอยู่แล้วได้ทุกฤดูกาลลูกค้านะคะไม่จำเป็นว่าหน้านี้ไม่โตหน้านั้นไม่โตถ้าเราเลี้ยงเขาด้วย เขาเรียกว่าอะไรสถานการณ์จำลองเหตุการณ์ให้เขาคือเขาชอบความชื้นอย่าปล่อยให้เขาแห้งนะคะยิ่งอากาศเย็นๆแบบนี้ความชื้นต้องยิ่งหมั่นดูแลเป็นพิเศษนะคะเปิดหมอกก็ได้พ่นสปริงเกอร์ก็ได้หรือไม่มีก็รดน้ำเขาหมั่นรดน้ำเช็คหน้าดินเขาเช้าเย็นนะคะแล้วก็ช่วยค้ำประคองใบเขาหน่อยมันก็โตได้นะคะไม้มันเมื่อลงหัวแล้วมันก็โตได้ทุกสถานการณ์นะจ๊ะโอเคเนาะ นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะคลิปนี้ถูกใจอะไรรีบสั่งนะส่งให้วันนี้เลยแถมไม้ค้ำบอนด้วยสวัสดีค่ะ